ถึงขั้นฟ้องแล้วเนี่ยก่อนที่ศาลจะพิพากษาเนี่ยเขาให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนมีกระบวนการไกล่เกลี่ยก็จะตกลงกันว่าจะผ่อนชำชำระอย่างไร คุณจะยอมเขาก็เสนอจะให้ผ่อนชำระอย่างไรถ้าตกลงกันได้ก็จะเอาคำผลของการไกล่เกลี่ยไปให้ศาลสั่ง ลักษณะนี้เป็นต้นแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ศาลก็ให้ไต่สวนพยานหลักฐานคนละครั้งค่ะแล้วศาลก็พิพากษา คุณก็ต้องทำตามคำพิพากษาของศาลก็อยู่ที่การไกล่เกลี่ยค่ะว่าคุณจะยอมตามข้อเสนอของเจ้าหนี้ไหม ถ้าคุณไม่ยอมคุณรับไม่ได้ เจ้าหนี้ก็ไม่ยอม ก็ศาลก็จะพิพากษาตามพยานหลักฐาน ศาลก็จะนับสืบพยานสืบพยานโจทก์ครั้งหนึ่งสืบพยานจำเลยครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นศาลก็พิพากษาค่ะเพราะฉะนั้นพอคำพิพากษาออกมาแล้วก็ต้องทำตามคำพิพากษา งั้นการการเจรจาไกล่เกลี่ยเป็นการคุยกันก่อนระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เพื่อจะตกลงร่วมกันว่าจะผ่อนชำระอย่างไรจะผ่อนจ่ายอย่างไรแล้วค่อยเอาใบที่ไกล่เกลี่ยไอ้บันทึกไกล่เกลี่ยไปให้ศาลสั่งค่ะ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ศาลก็พิพากษาโดยสืบพยานค่ะ นะกรณี